สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อยตุ๊กตา พาฝัน อัน อากาศดีดีค่ะมื้อนี้เบิ่งบรรยากาศเบิ่งดอกไม้บานเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้บานลมพัดเย็นๆเขียวๆแม่น้ำ แม่น้ำลำคลองเพิ่นก็งามตาว่างั้นเถอะปะ อากาศสดชื่นค่ะ เพื่อนๆก็สบายดีกันหมดทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ มาเด้อจ้ะเด้อคำพูดเลยนำไปเที่ยววันล่องเรือกับเอื้อยตุ๊กตากับพี่นาดีกับแฟนเอื้อยกับมาค่ะ เที่ยวบ้านๆสบายๆเนาะค่ะเนาะ ค่อยๆไปกันค่ะก็บ่ได้รีบร้อนเพราะมันเป็นช่วงอัน holiday ว่างั้นเถอะปะ ก็เรือก็ล่องหลายเด้อค่ะเรือก็เยอะเนาะค่ะเนาะเป็นบางช่วงบางจุด แต่ว่ามื้อนี้เอื้อยบ่ได้คือมื้อเมื่อคืนนี้เอื้อยบ่ได้ค้างอยู่ท่าเรือค่ะเอื้อยค้างอยู่ตามมัน ที่เพิ่นเรือจอดเรืออั่น ตามฝั่งซี้ค่ะ แล้วมันก็สะดวกเพราะว่าท่าเรือมันไปไกลเมื่อวานผ่านมาแล้วไปท่า สะพาน เปิดปิดมันใช้เวลาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าต้อง ต้องทำเองว่างั้นเถอะไปต้องเปิดปิดเองแล้วพอดีอัน สะพานสุดท้ายนี่เพิ่นมาต้องไปเอากุญแจอยู่อีกท่าเรือหนึ่งอะค่ะ ก็โชคดีไปพอดีแฟนเอื้อยโทรเพิ่นก็เลยอัน คือพนักงานมาเปิดให้ ก็ถือว่าโชคดีค่ะ หลังจากนั้นก็ล่องมาแล้วก็มาอัน มานอนอยู่นี่คืนหนึ่งก็อากาศสดชื่นขนาดค่ะ แถบนี้ก็ดอกอันบราหมันเนาะค่ะเนาะโอ้ยสะออนเพิ่นเอามาเอ็ดแชมนะคะแต่ว่ามันยังบ่เป็นหมากดอกเต็มสองข้างฝั่งนึงค่ะ หลายอีหลีเด้อค่ะงามตาไปอีกแบบหนึ่งขาวอัน ตามทางก็ขาวไปหมดเพราะว่าขาวเขียวเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าเพิ่นออกอันหมากมันก็เป็นสี แดงดำว่างั้นเถอะปะ อันดำช้ำอันอันแดงช้ำว่างั้นเถอะแดงช้ำแล้วก็เป็นดำก็คือสุก สุกสุดขีดแล้วก็เพิ่นก็เก็บไปเอ็ดแชมนะคะ ก็ถ้านำไป นำซุปเปอร์มาร์เก็ตก็มีเนาะค่ะเนาะหรือว่านำตลาดลางคนมันก็เก็บไปขาย มากินกาแฟกันซะก่อนเนาะค่ะเนาะเบิ่งลมพัดเย็นเย็นค่ะ มื้อนี้ก็น่ะล่องเรือไปอีกไกลอยู่เด้อค่ะ เห็นแฟนเอื้อยว่าไปเมืองแอมเดอร์ อันนี้ก็ <coughs> ถ้าออกเสียงบ่ถูกก็บ่เว้าเพราะเอื้อยบ่ได้เบิ่งการ์ดค่ะเพราะเอื้อย คือบ่เบิ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่าถ้าไปเบิ่งหลายแล้วมัน มันหลายอันข้อมูลก็เลย พากันเบิ่งนำกันแล้วก็ส่วนมากแฟนเอื้อยเพิ่นสิ สิบอกแล้วก็พากันเบิ่งเบิ่งแล้วก็เออมันไปตรงจุดนี้แล้วเราก็หยุดซั้นค่ะ เพราะว่ามัน history เยอะเนาะค่ะเนาะตามลำน้ำเพราะว่าเมือง แถบยุโรปนี่มันเป็นเมือง history หลายว่างั้นเถอะ เราไปจำหมดทุกอย่างก็เอื้อยก็บ่เอาดอกค่ะก็ไปเที่ยวเบิ่งสบายๆเอา มองเหลืออันข้อมูลก็บอกกันบ่นั้นก็ล่องผ่านเนาะค่ะเนาะแบบม่วนๆ เบิ่งอัน เอากินอาหารตาว่างั้นเถอะปะ แต่ว่าอาทิตย์บ่มื้อนี้กับมื้ออื่นนี่สิล่องผ่านเข้าไปอันเขตอันเยอรมนีค่ะ แต่ว่าทางผ่านที่ว่าน่ะผ่านนี่มันเป็นอัน เขาพันเอิ้นเมียเนาะค่ะเนาะเมียนี่ก็คืออันเป็นแอ่งน้ำนะคะ แอ่งน้ำแต่ว่าแอ่งน้ำ special เด้อค่ะที่เอื้อยที่เอื้อยน่ะผ่านนี่ คือมันเป็น มันเป็นธรรมชาติเนาะค่ะเนาะมันต้องขับเรือเข้าไปนำมองที่พันความลึกของที่ว่าธรรมชาติทำไว้ซี้ค่ะแต่พันก็มีอัน route มีอันทางให้เราขับอยู่ดอกค่ะก็บ่แม่นว่าขับขับซี้ซั้วก็อันตรายค่ะเพราะว่ามันสิตื้น เรือมันก็ เจยขึ้นแล้วก็ทำให้มีปัญหาเนาะค่ะเนาะก็แฟนเอื้อยเพิ่นก็ศึกษาอยู่ค่ะ ก็ตามความล่องลึกของน้ำเนาะค่ะเนาะของน้ำในแอ่งน้ำว่างั้นเถอะปะ แต่ว่าถ้าอากาศบ่ดีเพิ่นก็บ่ล่องเด้อค่ะถ้าอุณหภูมิหรือว่าฝนฟ้าตกอัน แรงๆนี่ก็ ทางพนักงานเพิ่นก็บ่บ่ให้บ่ให้ไปเพราะมันเป็นอัน มันเป็นธรรมชาติที่ว่าเพิ่นบ่ได้ขุดร่องซี้ค่ะเพิ่น เรือมันก็วกไปวกมาก็ต้องระวังเพิ่นบอก แล้วก็อีกอย่างอัน ความลึกความเติมมันก็ต่างกันเนาะค่ะเนาะคือว่ามีอันแอ่งน้ำทั่วไปนี่มันก็ ส่วนมากมันสิ อันนั้นไปเลยแม่นบ่คะขับมันก็บ่บ่ถ้าเราบ่ไปออกนอกลู่นอกทางเกินมันก็บ่มีอันตรายแต่ว่าอันนี้ก็ต้องระวังค่ะที่ว่าเธอเอื้อยน่ะไปนี่ เห็นแฟนเอื้อยว่าขับผ่านประมาณสามชั่วโมงค่ะใช้เวลาแต่ว่าบ่แม่น บ่แม่นอันแอ่งน้ำใหญ่แต่ว่าแสดงว่าก็ต้อง เพิ่นก็ระวังเนาะค่ะเนาะว่าตรงๆเอื้อยก็ยังบ่เคยไปเด้อค่ะตรงนี้ที่ว่าขับมานี่ก็คือน่ะผ่านตรงนี้เข้าอันเยอรมนีค่ะ ถ้าผ่านไปก็เป็นเขตของเยอรมนี เพิ่นเอิ้นอันนำแอ่งน้ำ The Cole เนาะค่ะเนาะก็คืออันร่องน้ำอะค่ะร่องน้ำที่ว่าเรือผ่านได้ ก็ ตื่นเต้นอยู่เดะเนาะค่ะเนาะแล้วก็มันก็เป็นอัน ขี้ตมเป็นจั่งซี้เนี่ยค่ะ มันก็เป็นอันอาฟงตืออีกแบบหนึ่งแม่นบ่คะ เอื้อยก็น่ะลุยกับพี่นาดีกับแฟนเอื้อยค่ะ แต่ว่า บ่มื้อนี้ก็มื้ออื่นมื้อนี้เพิ่นว่าอันกรมอุตุเพิ่น บอกว่าอุณหภูมิอันเขตสีเหลืองสีเอ่อสีแดงเนาะค่ะเนาะคือว่ามัน มรสุมลมพัดอันตแรงซี้ค่ะแฟนเอื้อยก็บอกว่าเบิ่งซะก่อน เพราะว่าเพื่อน่ะขับไปฮอดตรงนั้นมันก็ต้องใช้เวลาเพราะว่าเอื้อยอยู่ยังอยู่ไกลอยู่ซี้ ก็ สงสัยสิเป็นมื้ออื่นเอื้อยว่าหั้นเพราะว่าถ้ามื้ออื่นมื้ออื่นนี่ก็เป็น รู้สึกว่าฝนฟ้าพากันน่ะค่อยยังชั่วอยู่เนาะตอนนี้ก็บ่มีฝนก็เป็นอากาศสดชื่นนะคะแต่ว่าถ้าฝนลงอันลมพัดก็เป็นอีกอากาศหนึ่งเลยทางนี้เปลี่ยนอากาศเปลี่ยนเร็วค่ะ แต่ว่าอันนี้มันก็ยังสดใสอยู่เนาะค่ะเนาะก็ คุยกันเล่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะถ้าผู้เริ่มมาเข้าฟังอันเข้ามากินกาแฟกับเอื้อยก็โอ้ละเว้าแต่ให้ฟังแด่ซี้ค่ะ ธรรมชาติทั่วไปที่ล่องมามันเป็นเรืออันมันเป็นคลองเนาะค่ะเนาะคลองเพิ่นขุดเองแด่คลองธรรมชาติแด่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นเมืองแม่น้ำเนาะค่ะน้ำหลายหลายเรือหลายน้ำหลาย คนเล่นนั้น สปอร์ตทางน้ำก็เยอะเนาะค่ะเนาะก็ต้องระวัง เอื้อยก็ถ่ายลงเป็นบางอันเป็นบางช่วงค่ะบางช่วงเอื้อยก็ต้องมานั่ง เบิ่งช่วยกันกับแฟนเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามานำกันสองคนว่างั้นเถอะปะ ก็บ่แม่นว่าน่ะไปถ่ายลงหมดทุกตอนก็บ่ได้เด้อค่ะ บางช่วงก็ว่าที่ว่าดูสวยงาม ดีดูอันแปลกดีว่าน่ะน่ะถ่ายเพิ่น ก็ต้องเบิ่งช่วยกันเนาะค่ะเนาะเบิ่งอันนั้นเบิ่งนี้ซี้นี่นะก็เลยก็ก็บ่ได้ถ่ายลงก็มีค่ะ แต่ว่าถ้าเหลือช่วงเหลือที่สบายๆก็ถ่ายลงเพราะว่าหน้าน้ำก็เราก็บ่ชินเนาะค่ะเนาะสำหรับเอยเพราะว่า มันบ่แม่นทางรถว่างั้นเถอะปะ เห็นเรือวิ่งอัน ช้าๆนี่อย่าว่าเพิ่นช้าเด้อค่ะเร็วเด้อค่ะแป๊บเดียวนี้เข้ามาเทียมเทียบกันละ อุ๊ยลมพัดมีแฮงมีแฮงเด้อจ้ะเด้อ อืม ฟังเสียงลมพัดซะก่อนแม่ อะ กาแฟก็หมดถ้วยพอดีจ้า อืม เอ้ย Tutaphafan ก็ฮื้อทุกบ้านมีความสุขเนาะค่ะเนาะ มาพู้นน่ะไปอันล่องเรือกับเอื้อยก็ มาค่ะนั่งไปด้วยกันเนาะค่ะเนาะชมบรรยากาศแถบยุโรปเอื้อยอยู่ทางเหนือแล้วเนาะค่ะเนาะทางสูงสุดของทางอัน เนเธอร์แลนด์แล้วค่ะนั่นนี่ ก็ ก็แต่ก็ต้องไปอีกอีกอีกหลายชั่วโมงอยู่เด้อค่ะเด้อแต่ว่ามันอยู่อยู่ทางเหนือเนาะอยู่ทางเหนือ เหนืออัน เหนือของประเทศเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็บรรยากาศงามตาค่ะทุกที่งามตาเพราะว่าน้ำเพิ่นไหลมันเลยเขียวชอุ่มดูชุ่มชื่นดอกไม้บานทุกที่เลยค่ะ มื้อนี้ก็เฮอทุกเอื้อยก็อวยพรให้ทุกบ้าน ทุกคนเนาะค่ะเนาะ ก็ชมกันแด่บ่ชมกันแด่เข้ามาให้กำลังใจกันก็เอื้อยก็ขอบคุณหลายหลายเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ให้มีแต่ความสุขเนาะค่ะเนาะสุขภาพแข็งแรงแล้วก็พ้อกัน คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ